Stay healthy with บำรุงราษฎร์
คุณผู้ชมคะพูดถึงกระดูกสันหลังคดในเด็กและวัยรุ่นเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นความผิดปกติตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงวัยรุ่นก็ได้นะคะ ซึ่งอาจจะไม่มีอาการเจ็บปวดใดๆ แต่ถ้าเป็นแล้วก็จะมีเรื่องความผิดปกติทางรูปร่างและโครงสร้าง ซึ่งก็จะสร้างปัญหาได้นะคะ เรื่องนี้เราจะมีวิธีการคัดกรองยังไง และก็จะรักษาด้วยวิธีไหน คุณหมอรอให้คำตอบอยู่แล้วค่ะ
กระดูกหลังคดในเด็กและก็วัยรุ่นนะครับมักจะเจอในช่วงอายุประมาณ สิบถึงสิบห้า ปี เป็นชนิดที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับในกระดูกหลังคดที่เป็นน้อยเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเจอมากกว่าผู้ชาย สอง เท่า แต่ว่าในกรณีที่กระดูกหลังคดที่เป็นเยอะเนี่ยผู้หญิงเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นมากกว่าผู้ชายเนี่ยถึง สิบ เท่า โดยจริงๆแล้วเนี่ยพวกกรรมพันธุ์เนี่ยก็มีผลบางส่วน คนที่มีประวัติในครอบครัวที่มีกระดูกหลังคดเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นมากขึ้นครับต้องบอกว่ากระดูกสันหลังคดเองเนี่ยในเด็กและวัยรุ่นนะครับส่วนใหญ่ไม่มีอาการนะครับคนไข้เนี่ยก็มักจะมาด้วยหลังผิดรูปนะครับผมการสังเกตว่าเรามีกระดูกสันหลังคดหรือไม่นะครับหนึ่งคือ หลังสองข้างเนี่ยนูนไม่เท่ากัน อันที่สองเนี่ยสะบักสองข้างอาจจะนูนไม่เท่ากัน อันที่สามเนี่ยชายโครงสองข้างเนี่ยอาจจะนูนไม่เท่ากัน อย่างที่สี่เนี่ยเอวสองข้างเนี่ยอาจจะสูงไม่เท่ากัน อันที่ห้าเนี่ยไหล่สองข้างเนี่ยบางทีสูงไม่เท่ากัน แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยในบางคนเนี่ยอาจจะมาตรวจเอ็กซเรย์ปอดและอาจจะพบโดยบังเอิญนะครับผม การตรวจคัดกรองกระดูกสันหลังคดนะครับ จริงๆหลักๆมีอยู่สองอย่างหนึ่งเนี่ยคือการตรวจร่างกายโดยที่ให้คนไข้เนี่ยยืนหันหลัง แล้วก็ก้มไปข้างหน้านะครับ เราก็จะสังเกตว่าหลังสองข้างเขาเนี่ยนูนไม่เท่ากัน โดยให้สังเกตที่ทั้งหลังส่วนบนแล้วก็หลังส่วนล่าง อย่างที่สองเนี่ยให้คนไข้ยืนนะครับผมแล้วก็ก้มไปข้างหน้าโดยที่เราใช้เครื่องมือเนี่ยในการวางทาบไปที่หลังของคนไข้ จริงๆมาตรฐานเนี่ยก็จะมีเครื่องมือที่วัดโดยเฉพาะนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถที่จะ apply ได้โดยแอปพลิเคชันในมือถือหรือว่าเครื่องวัดระดับน้ำนะครับ ความเอียงของระดับน้ำเนี่ยทาบไปที่หลังของคนไข้นะ ถ้ามุมเอียงเนี่ยมากกว่า หก องศาก็ให้สงสัยว่ามีกระดูกสันหลังคด ในกรณีที่มาพบแพทย์เนี่ยเราก็จะตรวจร่างกายแล้วก็ทำการเอ็กซเรย์เพิ่มเติม เราก็จะเห็นว่ามีกระดูกสันหลังคดจริงไหมแล้วก็เป็นมากน้อยเพียงใด การรักษากระดูกสันหลังคดเนี่ย จริงๆหลักๆแบ่งเป็นสามอย่าง หนึ่งคือในกรณีที่กระดูกสันหลังคดเป็นน้อยเนี่ยเราก็มักจะตรวจติดตามอาจจะทุกหกเดือนหรือปีหนึ่ง อย่างที่สองเนี่ยในกรณีที่กระดูกสันหลังคดปานกลาง โดยเฉพาะในเด็กที่กำลังโตหรือว่ามีความสูงได้อยู่เนี่ยเราก็จะทำการใส่เสื้อเกราะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยเนี่ยในกรณีที่กระดูกสันหลังคดเป็นมากนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของการผ่าตัดแก้ไขครับผม จริงๆกระดูกสันหลังคดในเด็กและวัยรุ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่พบเจอได้บ่อยพอสมควรนะครับ การที่ปล่อยทิ้งไว้เนี่ยบางทีมันมีโอกาสที่มันจะคดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เวลาที่อายุมากขึ้นเนี่ย ก็จะเพิ่มความเสี่ยงของพวกกระดูกสันหลังเสื่อม แล้วก็ถ้าสงสัยก็มาพบแพทย์เฉพาะทางกระดูกสันหลัง การตรวจรักษาในช่วงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยก็จะให้การรักษาที่ได้ผลดีครับผม
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ ไวทัลไลฟ์